สวัสดีค่ะ Arunee Channel ค่ะ จุลินนะคะ ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง วันนี้จุลินจะพาไปพบกับซอสเย็นตาโฟสูตรเด็ดแล้วก็ลูกชิ้นปลาของอรุณีนะคะ ที่ร้านคุณเล็กบ้านค่ายค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ นอกจากซอสเย็นตาโฟที่เด็ดๆแล้วก็ลูกชิ้นปลาอรุณีแล้ว น้ำซุปของเราก็ยังแบบว่าสุดยอดอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าร้านคุณเล็กเนี่ย การตอบรับเป็นไงบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ
ชื่อเล็กนะคะ เป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นปลาอรุณีบ้านค่ายค่ะ ขายมาตรงที่อยู่บ้านค่ายนี้ก็ 6 ปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้าที่คุณเล็กจะมาลงขายอรุณีลูกชิ้นปลาคุณเล็กขายอะไรมาก่อนคะ
ขายข้าวขาหมูหมูแดงหมูกรอบค่ะ แล้วก็ได้ไปชิมลูกชิ้นปลานะคะ ที่นนทบุรีค่ะ ก็เลยติดต่อให้มาลงขายที่บ้านค่ายค่ะ ลูกค้าเยอะมาก
เมนูที่ลูกค้าชอบคือตัวไหนบ้างคะ
ก็เป็นเย็นตาโฟ
ค่ะ
ต้มยำค่ะ น้ำใส แล้วก็ขาหมูหมูแดงหมูกรอบ
มาทานบ่อยครับ ชอบความหนึบอร่อย
น้ำซุปเป็นไงบ้างคะ
รสชาติดีครับ
ก็มีขาจรแล้วก็ขาประจำค่ะ ถ้าวิ่งเส้นนี้เขาจะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องแวะร้านเรา
อ๋อ
อยู่ข้างไปรษณีย์บ้านค่ายนะคะตรงข้ามกับไทยพาณิชย์ค่ะ
ค่ะจุด ค่ะ แล้วถ้าเกิดเรามาจากทางในเมืองชัยภูมิ ร้านจะอยู่ฝั่งไหนคะ
ฝั่งซ้ายมือนะคะ
อ๋อ
ผ่านไฟแดงมา 500 เมตรนะคะ อยู่ซ้ายมือ ร้านเราก็เปิด 6 โมงเช้านะคะ ปิด 4 โมงเย็นค่ะ 080 นะคะ 379 0316 ค่ะ ถ้ามีข้าวกล่องก็ทำบริการข้าวกล่องหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงเป็นโรงทานหรือว่าเลี้ยงเด็กก็รับทำค่ะ
แล้วคุณจะติดใจ
ซุปเด็ดซอสดอนลูกชิ้นปัง
คุณจะติดใจ